มึงบ่หวานกูกินผู้เดียวเลย เอามาสั่งนี่สั่งนี้
ฟักครับบัดนี้ฟักครับบัดนี้
ว่าว่าจะได้กินปลาร้าไม่ใช่ธรรมดานะ
จ้า สับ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 
ปลาร้าบองบ่ธรรมดาแล้วครับเด้อ
สับก่อน
เห็นแต่แม่ใหญ่บองฟ้าผ่ากินแต่เป็นเด็กน้อย ตัวเดียวมึงไปหาใบบักกรูดมาบักพริกมามา ตำด้วยกันจำให้เสียแดกบอง
อันนี้อันแม่ตาก้าง
ตอนโคโลอยู่ก็ได้คือกัน
ก้างนิดเดียวเก่าออกเบิดเลยจ้ะนี่บ่ให้มีเลย
โอ้ครับพี่
สีกออกเบิดเลยแล้วค่อยมานั่น
นี่
นี่จ้ะนี่ก้างมัน
นี่ละเสียบอกก่อนพวกนึงนี่
นี่อันที่มันตีกลางสิเฮาก็มาลอกออกอีก
เอ่อ
เพี้ยน
อัตราอัตราส่วนเท่าไหร่โล
ปลาเอา
เพี้ยน
นึงบ่
ออกหมด
เอาลงนี่
อัตราส่วนเท่าไหร่
อัดมาอัตราส่วนสองกิโลกว่า
อืม
โอ้ท่านหอดนะครับเพื่อนโลนึง
เอาพูดเด้ไม่ได้กระมังพูดเด้
จ้ะเฮ็ดคักแต่เด้ก้างแบบ
เอามันท่านสับเนี่ย
เพราะว่าบ่ต้องเฮ็ดละเอียด
นี้ก็บ่ให้มีเอาออกเบิ
โอ้
ดอกเบี้ย
ดเลยจ้ะ
ออกหมดเลย
ว่าถึงแล้ว
ว่า
แต่เนื้อเนื้อมัน
ละลาย กลัวไฟเยอะ
บ่ โอ้
เอ่อเวลายำนี่ละลายในปากเลยมาครับนี่
เลยแล้ว
จ้ะ
อ่าเด็ดขาดครับ ลางเจ้านี่กินเข้าไปยำถึงหนังก็มีจึกอยู่กึกอืดเลย
อันนี้หนังมันแม่แต่หนังยังบ่ให้มีเลยจ้ะ
<laughs> อืม
หนังก็ลอกออกเบิด
นึกออกหมดครับ
คันเป็นหนังทำไมมันเพราะว่าหนังฝ่ายแต่ว่าว่าหนังงูว่ะ
<laughs> มีนี่ครับ
ขั้นตอนแรกค่ะ
ท่านประธานครัวครับ
จ้ะ หัวหอมหัวกระเทียม
หอมออกไปข้างนอกเลยครับ
จ้ะ
อืมสุดยอดครับ ติดต่อได้เลยครับบ้านหนองคูหมู่ห้านะครับเด้อโนนศิลาเริง
จ้า
เป็นกรรมวิธีแล้วก็บ่ต้องห่วนครับบ่ต้องห่วน
ควรว่ามันสิบ่
<laughs> แซ่บแท้ครับพี่น้องครับของแซ่บครับ <laughs> ลองเบิ่งนะครับผมพี่น้อง อืม เอามาขัวเรามาตำแล้วครับพี่น้อง ชาวบ้านหนองคู กลิ่นหอมออกมาจากโทรศัพท์เลย
โอ้ย บ่ถามบ่รู้เรื่องเด้ได้แต่อึ้งๆมันบ่รู้
มี <laughs> บ้าได้การเลยว่ะ เทียบเลยครับเทียบเลยครับ แม่ครัวครับวันนี้ครับ